Over the hills and far from wide, she's waiting for love.
เขียวปี
ถั่ว ค่ะปลูกถั่วเขียวค่ะ
เขียวค่ะ
มีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
อี
มี
จะเขียนไว้นะ
ถั่วเขียวแช่น้ำแล้วหนึ่งคืน
อือ
อ่าอ่าไหนโชว์เพื่อนๆค่ะ ไหนเม็ดถั่วเขียวโชว์เพื่อนๆหน่อยค่ะ อ่า
ชู
เสร็จแล้ว
โบด
ค่ะ แล้วก็มีอะไรอีกคะ มีอะไรคะ มีถั่วเขียวแล้ว มีอะไรอีกคะ
ทิชชู่
ทิชชู่มีอะไรอีกคะ
น้ำ
น้ำเอาไว้พรมใช่ไหมแล้วมีอะไรคะ อันนี้อะไรคะ
กระทะ
ตะแกรง
กระเตง
อ่า อ่าโอเค เรามาเริ่มปลูกถั่วเขียวกันเลยนะคะ อันดับแรกเราทำอะไรคะ อันดับแรกเราลองทิชชู่ก่อนในกล่องใช่ไหมลูกอ่ะค่ะ ลองทิชชู่ก่อน
มา
เสร็จแล้วเราก็เอาถั่วเขียวที่แช่ไว้ ไว้เท่าไหร่คะ หนึ่ง ถั่วเขียวที่แช่ไว้เท่าไหร่คะ
หนึ่งสอง
หนึ่งคืน
หนึ่ง
อ่า อ่ะ เอาถั่วเขียวใส่ลงไป เสร็จแล้วก็พรมน้ำในถั่วเขียวใช่ไหมคะ ไปทั่วเลยค่ะ อ่า โอเค
นะ
พอ พอพรมน้ำเสร็จแล้วทำไงต่อคะ เราก็เอาทิชชู่ ปิดข้างบนไว้อีกทีอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า ปิดไว้ พอปิดเสร็จแล้ว อ่า เสร็จแล้วก็เอา เสร็จแล้วก็เอาน้ำพรมถั่วเขียวอีกครั้งหนึ่งเล็กน้อยเพื่อให้ทิชชู่เปียกๆ โอเค เสร็จแล้วเราก็เอาถั่วเขียวที่เพาะในกระบะเอาไปใส่ในกล่องดะกล่องเพื่อไม่ให้โดนแสงแดดนะคะ อ่ะ ยกไปใส่กล่องค่ะ เพราะว่าถั่วเขียวจะเจริญเติบโตได้ดี ถ้าไม่โดนแสงแดด อืม อ่า แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อย รดน้ำทุกวัน
รดน้ำทุกวัน
เราจะปลูกถั่วเขียวทั้งหมดกี่วันคะ
สาม
สามวันค่ะ
สมัยครั้งค่ะ
อ่า แล้วก็จดบันทึกไว้ทุกครั้งใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค แล้วก็เรามารอกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ
เดี๋ยวเจอกันค่ะ
วันนี้วันที่หนึ่ง
วันนี้วันที่หนึ่ง จะดู อามีปีนตรงนั้นเร็วไปห้องวีกัน
อืม อ่ะ ไหนลองเปิดหน่อยนิคะ วัน เอาจัด อ่า เปิด มาดูถั่วงอกกันค่ะ
มาดูของโลกดีค่ะ
อ่า เปิดหมดเลยค่ะ
ฮะ
อ่า ไม่เปิดหมดหรอ
ไม่บอกหมด
อ่า ไหนโชว์เพื่อนๆสิคะ
โอเค
หยิบขึ้นมา มันเป็นลักษณะเป็นยังไงมั่งคะ ลักษณะเป็นยังไงมั่งคะ
เป็นนี้
มี มีรากออกมานิดหน่อยใช่ไหมลูก
อือฮะ
อืม อ่า แล้วก็ปิดทิชชู่ไว้
ปิดที่ชื่อไว้ ไอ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 
อ่า แล้วก็รดน้ำต่อ รดให้ทั่วๆเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกที วันที่สองนะ ว่าจะงอกขนาดไหนดีไหมคะ
อือฮึ
แล้วก็เอาไปใส่กล่อง อ่ะ เอามาใส่กล่อง อ่ะ ใส่กล่องไว้ วันนี้ถั่วงอกของวันที่หนึ่งใช่ไหมคะ ตรงกับภาพเลขไหนมากที่สุดคะจ๊ะจ๋าไหนลองจับคู่ซิ ลองเอาเม็ดนี้จับเม็ดถั่วงอกที่งอกวันที่หนึ่งจับคู่สิคะ ตรงกับอันไหน
นี้
ค่ะ อันนี้คือการเจริญตัวของพืชในวันที่ วันที่เท่าไหร่คะ
ที่หนึ่ง
อ่า นั้นเขียนค่ะ ระยะที่หนึ่งใช้เวลาเติบโตรากงอกเล็กน้อย ใช้เวลาเติบโตกี่วันคะ หนึ่งวัน
One.
อ่า เขียนใช้เวลาเติบโตหนึ่งวัน ตรงกับรูปนี้ใช่ไหมคะ ตรงกับรูปนี้นะคะ
Mm-hmm. Mm-hmm.
อ่า
One.
ตรงกับรูปนี้นะ เห็นไหม เหมือนกันเลย ใช่ไหมคะ
Mm-hmm.
อ่า
One.
หนึ่งวัน โอเค
สวัสดีจ้าคือมีสองค่ะเลี้ยงเลี้ยงมีกรีนบีนมีลวดลองเงินลอง
วันนี้วันที่สองนะคะ อ่ะ ไหนน้องจ้าจ๋าลองเปิดให้ดูถั่วงอกหน่อยค่ะ อ่า เปิดเยอะๆเลยค่ะ เพื่อนเพื่อนจะได้เห็น เปิดให้ดูถั่วงอกเลยค่ะ ไหนลองจับมาโชว์หน่อยเออสิคะ เป็นไงบ้างคะ รากงอกยาวขึ้นไหมคะ
ค่ะ
รากงอกยาวขึ้น พอวันที่สองเราก็ต้องรดน้ำอีกไหมคะ
ค่ะ
อ่า ปิด เราก็ปิดที่ชู่นะคะ อ่า
ทำไมปิดทิชชู่
ให้ ให้เวลาเติมน้ำจะน้ำจะได้อยู่บนทิชชู่ด้วย ทำให้ถั่วงอกได้รับน้ำค่ะ อ่า แล้วก็ใส่รดน้ำให้ทั่วๆนะคะ
อ่ะเสร็จ
รดน้ำแล้วทำไงต่อคะ เอาใส่กลับไปใน
กล้อง
ในกล่องเหมือนเดิม แล้วก็ปิดฝานะคะ อ่ะ เอามาใส่กลับในกล่อง นี่เราฝาออกมาข้างนอกเลย ยกออก ยกฝามาเลย ใช่ อ่า แล้วก็เอาถั่วงอกใส่ลงไปในกล่องค่ะ แล้วเราค่อยมาดูผลอีกทีวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ ส่วนต่อไปนะคะ เราก็จะเอาถั่วงอกมาวางอยู่ว่าอยู่ในระยะที่สองนี้อยู่ในตรงกับวันไหนนะคะ อ่าไหนจะจ๋าลองวางซิตรงกับรูปไหนเอ่ย อ่า ตรงกับรูปที่สอง อ่านั้นเขียนระยะที่สอง ใช้เวลากี่วันในการเจริญเติบโต ดับเบิลยู โอ ลูก
อันนี้วันที่สามค่ะ
โอเค มาดูกันนะคะ วันนี้วันที่สามแล้ว ไหนน้องจ๊ะจ๋าลงโชว์หน่อย
ดี
เห็นไหม รากยาวขึ้นไหมคะ
ค่ะ
อ่า รากยาวขึ้น แล้วก็ทำการรดน้ำอีก
Hey, nobody, you don't have my hair.
อ่า แล้วก็ปิดทิชชู่ค่ะ แล้วก็รดน้ำอีกเป็นวันที่สาม
Okay. Uh, tissue card.
อืม ปิดทิชชู่แล้วก็รดน้ำ
Tissue card.
อืม
Tissue card. Tissue card.
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ทิชชู่ขาดก็ไม่เป็นไร เรารดน้ำอีก รดน้ำทุกวันนะคะ วันละครั้ง อ่า โอเค แล้วก็ทำอะไรต่อคะ เอาไปใส่ที่ไหนคะ
ที่ตัง
อ่า เอาไปใส่กล่องปิดฝาไว้ อืม อ่า
อยากไปหาเยอะ
ปิดฝาเลยค่ะ
อยากไปหาเยอะอยากไปหาเยอะ แบบนี้
ค่ะ วันนี้เป็นวันที่สามนะคะ ตรงกับภาพไหนคะ ที่สามนะคะ ค่ะ ถั่วงอกไม่มีรากฝอยนะ แต่ว่าดูความยาวของรากที่ยาวเพิ่มขึ้น ก็คือตรงกับระยะที่สามใช่ไหมคะ อ่า ไหนบันทึกค่ะ
This.
อ่า บันทึกค่ะ อันที่สาม ระยะที่สามก็คือสาม
I don't know.
นี่วันที่สามแล้วนะคะ ไหนขอโชว์หน่อยค่ะ วันที่สาม
อันนี้วันที่สี่ค่ะ นี่
อ่า วันนี้วันที่สี่แล้วนะคะ เรามาดูกันว่ารากของถั่วงอกงอกยาวขนาดไหนแล้ว ไหนดูซิ งอกยาวขึ้นไหมคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วทำไงต่อวันนี้
แม่นี่
รด อืม เห็นไหมยาวขึ้นเยอะเลย แล้วก็ปิดทิชชู่อีก รดน้ำอีกนะคะ
อืม โอ้ย ทิชชู่ อืม
แล้วก็รดน้ำ โอเคเสร็จแล้วก็
ใส่ในกล่อง
อืมใส่ในกล่อง แล้วก็ปิดฝา
Happy holiday.
แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาบันทึกผลแล้วก็ดูผลอีกสังเกตการงอกของถั่วเขียวอีกหนึ่งวันเป็นห้าวันนะคะ
อ่า นั้นระยะที่สี่ก็คือกี่วันแล้วคะจ๊ะจ๋า กี่วันคะ
สอง
กี่วันคะ
สี่
สี่วันอ่ะเขียนเขียนแล้วยังคะสี่วัน สี่วัน แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้บันทึกวันที่ห้านะคะ
โอเควันที่ห้าค่ะ
อืม
มีใบไม้ออกแล้ว
อ่ามีใบไม้ออกแล้ว ชูหน่อยเออ
อันนี้
มันเป็นยังไงคะ ยาวขึ้นไหม
อืม
ยาวขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็มีใบออกมาด้วยใช่ไหม
ขึ้น ค่ะค่ะ นี่ อันไหน
ค่ะทีนี้เรามาดูแบบการที่เราปลูกในรูปแบบอื่นก็มีแบบไหนมั้งแบบเป็นขวดแก้วใช่ไหมคะ เห็นไหมขวดแก้วก็จะเหมือนกัน มีรากออกมาเล็กๆอยู่เพราะเป็นวันที่หนึ่ง นี่นะคะเป็นแบบขวดแก้ว นะ เปิดให้ปากกว้าง น้ำจะได้ระเหยออก จะได้ไม่ขึ้นรา แล้วก็แบบเป็นขวดพลาสติกแบบเจาะรูล้อมรอบ วันที่หนึ่งเริ่มออกมานิดรากออกมาเล็กน้อยแล้วใช่ไหมลูก อ่า นี่เป็นแบบขวดพลาสติก เจาะรู แล้วเดี๋ยวเรารดน้ำกัน
อืม
อันนี้สักอันนี้ครบห้าวันละ เราก็ไม่ต้องละไหนลองจับออกมาสิ
อุ๊ย
วันนี้เราได้ถั่วงอกที่เราปลูกกันเห็นไหม เอามาทำกับข้าว โดยผัดเป็นผักรวมมิตร
อือฮึ
ในผักรวมมิตรนี้มีอะไรบ้างจ๊ะจ๋ารู้ไหมคะ
อือฮึ
มีอะไรบ้างเอ่ย ในผักรวมมิตรที่เราอยู่ในนี้ก็จะมี
บรอกโคลี
มี มีอะไรคะ
ที่
ถั่วงอก
ถั่วงอก
มีมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
มีต้นหอม
มะหอม
มี
แครอท
มีอัญญาณหัวหอมใหญ่
onion
แล้วก็มีผักกาดขาว
ผักกาดขาว
อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ผักกันก่อนนะคะ อ่า บรอกโคลีก็คือดอกอัดกันแน่นจนปลายเป็นเป็นอัดกันแน่นนะคะ อันนี้ผักกาดขาว ดูดูเนื้อดูเส้นใยจ๋าเห็นเส้นใยของผักไหม อ่า ลองตัดดูซิ อ่าคุยนะ อ่า เห็นไหม มีใยเส้นใยผัก
อือฮึ
นี่เขาเรียก อ่า เห็นไหมคะ ทีนี้เราจะมาดู จ๊ะจ๋ารู้ไหมคะว่ามะเขือเทศเป็นผักหรือเป็นผลไม้คะ
ผลไม้
ทำไมเป็นผลไม้คะ
เพราะว่า
เพราะว่า
เพราะว่ามีซีด
มีเมล็ด มา เรามาลองผ่า ลองลองผ่ามะเขือเทศกันดูว่ามีเมล็ดไหม ถ้าอะไร ถ้ามีเมล็ดหมายถึงว่าเป็นผลไม้ใช่ไหมคะ อ่า มา มาจับ อ่า ตัด จิ๊บ อ่า เห็นเมล็ดไหมคะ
อือฮึ
อ่า เมล็ด นั่นหมายถึงมะเขือเทศเป็นผักหรือผลไม้คะ
ผลไม้
ผลไม้เพราะมีเมล็ด อ่า พริกหวาน พริกหวานนะจ๋าคิดว่าเป็นผลไม้หรือเป็นผักคะ
ผลไม้
ผลไม้ ลองดูนะว่ามีเมล็ดไหมนะ อืม พริกหวาน ดูสิ เห็นไหม มีเมล็ดใช่ไหมคะ เห็นไหม มีเมล็ด จึงเป็นพริกหวานจึงเป็นผลไม้ ถูกไหมคะ ทีนี้เราลองมาชิมอาหารที่เราทำที่เราปลูกถั่วงอกกันแล้วเรามาผัดผักรวมมิตรกินดูนะคะ อ่าไหนลองชิม อ่า ชิมถั่วงอกก่อน เดี๋ยวมาให้เจ๊จ๋าชิม นี่ อ่ะ ไหนลองชิมดูสิ อ่ะ เป็นไงบ้าง
อืม
รสชาติเป็นไง
อื
อร่อยไหม
ม
มาทำอาหารแล้วอร่อย กินแล้วก็สุขภาพแข็งแรง <laughs> ลองแครอทเผื่อจ๊ะจ๋าชอบแครอท จ๊ะจ๋าชอบอะไรมากที่สุดในนี้คะ อ่า แครอท แครอทคืออันนี้ ใช่ไหมคะ
อืม
แครอท อ้าว บรอกโคลี ในบรอกโคลีไหนตักบรอกโคลีมากินหน่อย อ่า อร่อยไหมบรอกโคลี
อือฮึ
มีอะไรอีกผักกาดขาว ผักกาดขาวมีผักกาดขาว นี่ผักกาดขาว อันนี้นะคะผักกาดขาวตัวนี้ ต่อไป อะไรอีกต้นหอม ต้นหอม อ่าต้นหอมก็คืออันนี้ถูกไหมคะ
อือฮึแล้วก็ยังจริง
ค่ะแล้วก็มีอีกอันนึงเดี๋ยวเราหาผักอีกตัวหนึ่งก็คือหัวหอมใหญ่นี่หัวหอมใหญ่ อ่า เป็นไง
อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อย
ชอบไหมจ้าจ๋าชอบกินผักไหมคะ
อือฮึอันนี้อะไรนี่
อันนี้ แฮมค่ะไหน
อือฮึ
ไหนอร่อยค่ะไหนคำนี้อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
ทีนี้เราก็จะมาบอกขั้นตอนของการเจริญเติบโตของเม็ดถั่วเขียวใช่ไหมคะ อันนี้วันที่หนึ่งเป็นเม็ดอยู่ วันที่สองก็มีรากงอกมานิดนึง อ่า แล้วต่อไปเป็นวันที่สาม วันที่สาม รากงอกยาวขึ้นไหมคะ
ค่ะ
ยาวขึ้น อ่า แล้วก็วันที่สี่ วันที่สี่ตรงนี้ อ่า
อันนั้นที่สี่
วันที่สี่ก็มีรากฝอยนิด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 ใช่ไหมคะ รากยาวๆ เออ พอวันที่ห้า วันที่ห้าเม็ดถั่วเขียวเป็นยังไงคะ เม็ดถั่วเขียวเป็นยังไงคะ วันที่ห้า
อืม
เม็ดถั่วเขียวมีเป็นยังไงมั่งคะ มี มีใบออกมาเล็กๆใช่ไหม
อืม
มี แล้วก็มีใบออกมาเล็กๆ
อืม
อ่า ใบเล็กๆใช่ไหมคะ อ่า เนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่สี่เนี่ยที่ห้าเราก็สามารถเอามา มากินได้แล้วถูกไหมคะไปทำกับข้าวได้แล้วกระจ๋าชอบไหมคะทีนี้เราเราวิธีการปลูกถั่วงอกเนี่ยมีหลายแบบเราสามารถใช้พยัญภาชนะจะจ๋าใส่ถั่วงอกในการปลูกได้หลายแบบวันครั้งแรกที่เราใช้คือเป็นตะแกรงใช่ไหมคะในการปลูกถั่วงอกเราก็สามารถใช้อะไรได้อีกลูก ใช้ เป็น ขวดแก้ว หรือว่าขวดพลาสติกแบบเจาะรูก็ได้
อือฮึ ใช่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราเราลองปลูกดูนะสักสามวันว่าผลจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเราเอา เอาถั่วใส่ลงไปในขวด
อืม
เสร็จแล้วใช่ไหมคะเราปูเท่านี้ก็ได้ เราก็ตั้งถั่วเขียวเป็นแนวนอนอย่างนี้ โอเคไหม แต่ว่าเราเดี๋ยวรดน้ำต้นรดน้ำถั่วเขียวก่อน ให้ถั่วเขียวรดน้ำแล้วก็เอาใส่ในกล่องที่ปิดฝาไว้ อ่ะ รดน้ำลงไป อ่า โอเค เราก็ตั้งถั่วเขียวแบบนี้ แล้วก็ไปใส่ในกล่องฝาที่ปิดแล้ว แล้วมาสังเกตดูนะคะ ว่าการโตของถั่วเขียวจะเป็นยังไงนะ รูปแบบอีกแบบหนึ่งในการปลูกถั่วเขียว เราก็สามารถปลูกในโหลแก้วก็ได้ เดี๋ยวเราลองทดลองดูว่าปลูกในโหลแก้วจะเป็นยังไง อ่ะ เอาทิชชู่ใส่ลงไปในโหลแก้วก่อน อ่ะ เรารดน้ำ ให้น้ำ อ่า ใส่น้ำลงไป เดี๋ยวเราลองดูนะ ว่าปลูกเป็นปลูกใส่ถั่วแก้วจะออกถั่วเขียวจะงอกเป็นแบบไหน อ่ะ ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ ให้ทิชชู่ชุ่มๆ แล้วเดี๋ยวจะใส่ถั่วเขียว ทิชชู่เปียกนะ อ่า โอเค เสร็จแล้ว อ่ะ ตักถั่วเขียวใส่ แม่จ๋าแม่จ๋าก็น้ำถั่วเขียวใส่ลงไปในขวดแก้วอีกรอบนึง แล้วเราก็จะรดน้ำแบบนี้ทุกวันนะคะ แล้วเรา จะมาดูการเจริญเติบโตเสร็จแล้ว ก็เอาไปใส่ในกล่องพลาสติกปิดฝา ไม่ให้โดนแสงแดดนะคะ อ่า แล้วก็ติดกระดาษกาวลงในช่องได้เลยค่ะ เรียงลำดับอันไหนเกิดขึ้นก่อน
ไหนอะ เสร็จ
อ่าไหนหันมาโชว์ซิ